เอลลี่ want to help? เอลลี่ want to help? เอลลี่จะช่วยเผาเหรอคะ ไฟลุก ไฟลุก เดี๋ยวจะต้องตรงนี้ก่อนนะคะ ชวกชวกชวก เนี่ย ทับต้นหญ้าตุยหมดแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ใหญ่เกิน ตัดไม่ได้ สุดยอด แล้วมันก็เปียกด้วย เก็บได้แค่กิ่ง ก้านมันใหญ่ลากไม่ไหว ต้องให้คริสมาเล็มออก คริสมาเล็ม อันนี้คริสไม่อยู่เล็ม คริสไปทำงาน ไม่ <laughs> อยู่เล็มให้เลย เพื่อนบ้านก็เผาวันนี้นะคะ อึ๊บต้องเผา ตัดได้ไหมเนี่ย ตัด เหนียวมาก เฮ้ยเอ้ย เหนียวมากเลย burn ไปหลายแคลอรี่แล้ววันนี้ เอาไปให้หมด จากไม้ล้มตั้งแต่เฮอริเคนปีที่แล้วจนเจอเฮอริเคนอีกรอบหนึ่ง <laughs> จนเจอเฮอริเคนอีกรอบหนึ่งแล้วอ่ะเพิ่งได้เคลียร์กันอ่ะเออมันต้องรีบเคลียร์ Not burn anymore. Oh, inside can burn. มันเปียกอ่ะ Oh, and a lot and yeah.
You see the ant? Yeah, can see the ant a lot. เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจ ภารกิจเอ่อเก็บฟืนเก็บขอนไม้กิ่งไม้ ลงไปที่กองไฟก็เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่อีตัวเนี้ยเก็บมาเป็นปีแล้ว ตัดมาเป็นปีแล้วอันเนี้ยเนาะ ส่วนไอ้ที่ล่าสุดนี้ก็เดือนได้เดือนหนึ่ง ตรงนั้นก็เป็นต้นไม้หลังที่หลังจากที่เฮอริเคนนะคะเฮอริเคนล้มเพราะว่าเฮอริเคนเนาะเราก็จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะทำเอาหมดแรงเลยวันนี้ ครึ่งวันผ่านไปนะคะ หลังจากที่เคลียร์กองเบ้อเร่อเลย สภาพ หมดแรงเลยนะคะ หัวฟู หมดแรงก็เดี๋ยวจะไปทานข้าวก่อนนะคะ <laughs> กินเวลาไปครึ่งวันเลยเนี่ย ภารกิจตรงนี้นะคะ ล่าสุดฝนก็จะมาฟ้าร้องครึมครึมคำคำ <laughs> เออ ฟ้าฝนก็จะมาจะมาหรือจะไปแล้วก็ไม่รู้แหละ คือดูแล้วฝนน่าจะอ้อม อ้อมไปทางนู้นอะเออ คือดูไม่มาทางนี้เลยค่ะ ทางนี้ฟ้ายังโล่งแล้ว อาจจะไปแล้วแหละแอว่านะ <laughs> น่าจะไปแล้วล่ะแอว่านะเออทุกคนก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ภารกิจของเราทำกับเพื่อนบ้านสองคนนะคะ girl group <laughs> ภารกิจของเรา girl group นะคะ ถึงเวลาที่เจ้าของงานหลักต้องมาทำเองนะคะ <laughs> เคยเคยอืมเอาฟืนก้อนใหญ่เข้าไฟ <laughs> Be careful and เผาหมดละ ไฟหมดละ
Big though.
Oh, oh, and a lot. But sorry นะ and oh my god.
No.
Yeah, in in how?
Yeah, come to this side.
Yeah. Oh, they they're coming on the side now.
Around, come here.
Huh? Huh?
Go around to that side.
Oh, very sad.
Sorry, ants. Oh, they're all gone now.
Uh, sorry, and yeah, it's gone now. Oh. <laughs> Oh, sorry นะคะ อืม เราไม่เห็นอะ
Now we just gotta make the ants all mad.
<laughs> มดอย่าโกรธเรานะ <laughs> Not be mad.
So they can go away.
<laughs> Yeah, we we put a long time and grass all dead. Oh, yeah.
That's the ants.
เนี่ยบ้า นมดอะ
We, we just make them mad, they will leave.
โอ้โห In here a lot ทำลายบ้านมดละ เราทำภารกิจเสร็จแล้วถึงเวลาเราเป็น คิว ซี คิว ซี ร้อน นี่
Get it off the grass. The grass will grow again.
นี่ เออนี่ดีนะ ฝนไม่ตกอ่ะ It's rain and they they coming มา they go away there. Oh, so they not they not rain, no have rain.
Yeah.
They go away there. They thunder very loud, but no rain.
Huh.
Oh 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 God, มดกัด
Yeah, look out for ants.
Oh my God, it's not boot now. So this morning I wearing boot. I wear boot this morning.
Okay.
Okay, after I don't want to shower again. Yeah. ใบเยอะเลย Can make fertilizer.
Yeah.
<laughs>
It's a compost pile. Can make fertilizer.
Compost pile fertilizer. ทำปุ๋ยได้ย่อมๆเลยเนี่ย ใบไม้เยอะมาก โอ้โห โอ้โห sorry หญ้าตุยหมดเลยอะตรงเนี้ย นานอะ almost one year one year แหละ ประมาณปีหนึ่งอะ